ดอนตูมชื่อบังโต
นาน
มาอย่างเดียวไม่พอเอาฝนมาด้วย
บางโตลูกตะตีขายโรตีอยู่ดอนตุ
มาทำล้อเล่น เห็นเป็นคนโง่ๆเจ้ากับบินโพงไกลพี
พี่พูดเรื่องอะไรของพี่เนี่ย
มาเผยท่าแท้ แปรไต ไปลักคนขายโรตี
โอ้ยเป็นไง
พี่ชอบใครวะพี่อยากให้เธอมาว่าฉันพูดอะไรของพี่เนี่ย
อยู่แค่สามเดือน
อย่าพลังพลังเลยนะพี่
หมดแล้ว
ไปลงมักกะโรนีร้านไหน
นะ
โรนี่
อร่อยซะด้วย ว่าแต่คนอื่นเขา
โรตีกับมักกะโรนีจะตีกันแล้ว
มันคงใช่ใหญ่อร่อยกันใหญ่ ร้านโยแถวไหนกันแล้วนี่ คงเป็นของถนัดถึงได้จัดหนัก อร่อยมากที่น้ำมักกะโรนีตายแน่วันนี้เขาตีให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
มึงว่าระหว่างโรตีกับมักกะโรนีใครจะแพ้ใครจะชนะ
อยากกินโสโรตีสายไหมก็ไม่บอก พี่ก็ทำเป็น ไปทำศึกสามเดือน น้อยพบกับบังเหรอชอบบังใช่ไหม
พี่มันสีชาติ
ชอบบังแหมคงจะบังกันนิดเลยสิท่า
พี่จะว่าฉันมากเกินไปแล้วนะพี่นุ้ยเอาเรื่องอะไรมาพูดบางบางที่ไหนกันฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ไม่ได้ยุเลยนะจันจิราเอาให้ตาย
รับรางวัลด้านซ้ายมือของนพรัตน์นะครับรับรางวัลด้วย ตอนนี้ครับท่านประกาศด้วยรับเป็นรับรางวัลแล้วครับท่าน
อ๋อ นั่นไง นั่นไง
โอ้
นี่ใช่ไหมอะไรนะน้องเนย
ยายเนย น้องเนย
น้องเนย
นี่เดี๋ยวน้องเนย
ขายมักกะโรนีอยู่ชัยนาท
นี่ป้าน้องเนย
อันนี้ใช่ไหมอ๋อกบเกลือนกบเกลือนเหรอ
เดี๋ยวมึงดูกูเดี๋ยวมึงดูกู
ไปอยู่บ้านหลายเดือน
กูอยากดู
หัดมีเล็กมีน้อยเดี๋ยวนี้ทำตัวแบบนี้ใช่ไหม
เอา
เดี๋ยวกูจะด่าให้ด่า
เออใช่อย่างนี้
ให้หายท้องเลยดีกว่า
ทำไม
ไอ้ฝาตาม
มีเรื่องอะไรไหนพูดมาสิทำตัวแบบนี้ได้ไง บอกความจริงใช่ไหมเดี๋ยวนี้น้องเนยคือใครฮะ ฉันบอกว่าน้องเนยเป็นใคร ฮะ เดี๋ยวนี้ทำไมนี้เอาชี้หน้า ชี้หน้า บอกว่าอย่าชี้ ไม่ชอบ ไม่ชอบคนชี้หน้าอย่าชี้อีก ฮะจะพูดอะไร อ๋อพูดแค่นี้จะเถียง จะเถียงเหรอฮะ ฮะทำไมทำไมทำไมอยู่กันมาตั้งกี่ปีไม่เคยอะไรเลยฮะ
นี่
หายใจทางไหนเนี่ย
ใช่ใช่มึงจะเปิดโอกาสให้ผู้หญิงพูดมาสิลูกผู้ชายเอาเปรียบให้มึงพูดคนเดียวเลย
มึงได้ยินกูด่าเมียกูไหมเนี่ย
ฮะ
มึงได้ยินกูด่าเมีย
กูรอฟังอยู่เนี่ย
ฮะ
กูรอฟังอยู่
ไม่ได้ยินใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวจัดให้
ทำไม มีอะไรไหนพูดมาสิทำไม น้องเนยเป็นใคร บอกมาเดี๋ยวนี้ จะบอกไม่บอกฮะ เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้นะโอ้อายุมากแล้วยังไม่เว้นไม่เว้นไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหมฮะทำไมอ๋อพูดแค่นี้จะเถียงเหรอ จะเถียงเหรอ
โอ้โห นี่กูเชื่อแล้ว
หัวจะแตกไหมเนี่ย
กูเชื่อแล้วที่พี่เบิ้มบอกว่านอนไม่หลับทั้งคืน สงสัยลงลง ไปมึงไปตรงนู้นกันเลยไปสองคนมึงอะไป เอาตัวนี้
เหรอ
เออ ไม่เฉลิมชัยอย่างนี้แหละเดี๋ยวเออนั่นไงนั่นไง
ไม่ไม่เข้าข้างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาซื้อให้ใหม่
เหรอ
เออ
ยังไงจะพูดอะไรจะเอาอีก
เอาเอายังโอ้โหโอ้โหคนไรดุจริงๆเลย
มันมันซะแล้ว
มึงได้ยินกูด่าเมียกูไหม
กูยังไม่ได้ยินสักคำหนึ่งมีแต่เมียมึงจ่อยก็จ่อยคนเดียว
เออ มึงไม่ต้องได้ยินหรอก
นั่น
กูด่าไม่ทันมันว่ะ
มึงเนี่ยเล่นเหมือนชีวิตจริงๆเลยนบนบด่าคนเป็นที่ไหนแล้วไม่เคยด่าใคร
กูด่าไม่เป็น
เออ
เต็มที่ก็ถีบเลยแหละ
นั่นไงด่ากระด่าอีกโอ้ยมึงด่าดีกว่าว่าว่าหายจีบเลย
นี่มานี่ก่อน
อันนี้น่ากลัวซะแล้ว อะไรของพี่เนี่ยทำไมจะทำอะไร
เดี๋ยวอะไรมัก อะไรมักกะโรนีอะไรอะไร
พี่พูดอะไร พี่มาถึงพี่ก็มาว่าฉัน
ทำ
ไอ้บางบางไหนฉันไม่เห็นจะรู้จักเลย
ทำไมบางขายโรตี อยู่ตลาดดอนตูม
พี่พูดอะไร
ชื่อบางโต เป็นหลานบางโกติอะไรไม่รู้เนี่ยมึงว่า
เป็นลูกสี
เออลูกบางตี
เออ
พี่เอาอะไรมาพูดฮะพี่บังสีชาติ พี่ก็รู้ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไร จะกินโรตีเป็นที่ไหนเล่าเออถูกแล้ว
เอาลิเกพอฝนตกก็เริ่มสับสนไปเลย
ฝนไม่ตกไงพี่อย่ามาพูด
แล้วเจ้าไปเอามักกะโรนีอะไรมาจากไหนกินเป็นที่ไหนกินเป็นแต่บะหมี่เหลืองเนี่ย
ก็พี่เขียวบอกฉันนี่
โอ้โห
มานี่ดิ
โอ้ยกูบอกจริงนั่นแหละ แต่กูลองใจมึงสองคนดูว่าจะรักกันจริงไหม ถ้าเกิดกูบอกเมียมึงปุ๊บอ่ะเมียไม่หึง เมียมึงไม่หวง เมียมึงก็ไม่รักมึง เมื่อมึงไม่เมียมึงไม่รักมึง กูเป็นเพื่อนมึง กูก็จะเอาเมียมึง
มึงห้ามศพกูไปก่อนเนี่ย
เอาอกเอาใจล้อเล่นล้อเล่น
แล้วไป
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย
เออ
ถ้าผัวเมียเขาเลิกกันเพราะความสนุกของมึงสองผัวเมียเนี่ย มันคุ้มกันไหม
กูไม่รู้นะ
ใช่
กูเนี่ยเป็นทหารมึงน่ะอยู่ใต้อานัตกูมึงทำแบบเนี้ยถือว่าไม่ให้ความเคารพนับถือกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ขอลงโทษมึง
มึงจะลงโทษกู
จัดการให้ฉันด้วยที่พูดมาล้อเล่นกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
มึงมาทำให้เมียกูโกรธ
นั่น
เพราะฉะนั้น
หืม
กูจะขอลงโทษมึง
ลงโทษ
วิ่งรอบห้องน้ำวัดท่าการ้องสามร้อยรอบ
นั่นไง วิ่งที่อื่นได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเกิดวิ่งหน้าห้องน้ำกูไปเจอก็ไอ้ลิเกที่เข้าห้องน้ำล่ะ
คุยกับมันไปเลย
คนอะไรไม่รู้สวยกับกูอีก
เท่านั้นไม่พอ
เออ
วิ่งอย่างเดียวไม่พอ
ทำไมทำไม
มึงระหว่างที่วิ่งต้องร้องไปด้วย
ร้องยังไง
เข็ดแล้วครับ ผมไม่ทำแล้วครับ
เข็ดแล้วครับครับ ผมไม่ทำแล้วครับเข็ดแล้วครับ
ใช่
ผมไม่ทำแล้วครับ เอาเข็ดแล้วครับ
จัดการให้ด้วย
ไม่ทำแล้วครับ
ไม่ต้องหรอกพี่ตามไปคุมมันเอง
เข็ดแล้วครับไม่ทำแล้วครับ